เบียร์เดอะวอยซ์หรือภัสรนันท์ อัศดมงคล สร้างกระแสฮือฮาอีกครั้ง หลังประกาศผ่านเพจ Bizcuitbeer ว่าเตรียมเปิดช่อง OnlyFans โดยเผยว่าแพลตฟอร์มนี้ไม่จำเป็นต้องทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องเพศเสมอไป แต่สามารถทำอะไรก็ได้ เช่นกินข้าว ถ่ายรูป หรือสอนสิ่งต่างๆ ซึ่งเธอกำลังพิจารณาย้ายคอนเทนต์เซ็กซี่มาที่นี่ พร้อมย้ำว่าคอนเทนต์จะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เธออยากทำเท่านั้น และหากใครคาดหวังสิ่งที่เธอไม่อยากทำก็ไม่ต้องติดตาม เบียร์ยังกล่าวถึงปัญหาระบบการเงินของเมตาที่ไม่โปร่งใสจนเธอรู้สึกผิดหวัง และบอกว่าจะใช้ระบบ Subscription ใน ไอ จี เพื่ออัปเดตไลฟ์สไตล์แทน เมื่อถูกถามว่าไม่กลัวผลกระทบต่อวงการบันเทิงหรือไม่เธอตอบตรงๆว่าไม่มีอะไรต้องกลัว พร้อมยืนยันว่าเธอจะสร้างสรรค์คอนเทนต์ในแบบที่เป็นตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทาง พี อาร์ ของเมตาได้ติดต่อเพื่อประสานงานกับเธอโดยตรงแล้ว และเธอจะอัปเดตความคืบหน้าในภายหลัง